สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็น Nneechannel เนาะมื้อนี้หลังจากที่ปั่นข่าวแล้วเนาะ ปั่นข่าวแล้วกะเฮาก็สิไปยาม ไซเนาะหรือว่ายามโตงเนาะทุกคนกะสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าฝนตกเดน้ำลายแล้วกับน้ำไหลก็เลยสิไปยามเนาะเพราะว่า เฮาปั่นข่าวแล้วเฮาก็ไปเนาะหัวก็สิสียองๆเลยเนาะทุกคนแหละ กะไปไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆกันเนาะก็สิมีเอื้อยแก้วแล้วก็อ้ายทรายแล้วก็เอื้อยไผ่เนาะ บรรยากาศทางไปอยู่ตอนโตอันนี้เคยไปยามพุ่นเลยเนาะที่ลงคลิปในมือก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วเนาะทุกคน ตอนเฮามายามตอนนั้นเนาะน้ำก็สิเต็มเบิดเลยแต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำอ่ะไปทางเลิศเนี่ย
ครับสีวัตกรรม มา
เฮาก็สิเฮ็ดหัวไว้เนาะเพราะว่าย้านเขาเจ้ามาลักยามกลางคืน ห้ามไม่ได้เด้นะ ลอดไปตามนี้แหละ เออเอเอกิด ก็โฮเลยนี่ ขี้เหงื่อแท้ๆเนาะ
ปลาข้าว
เนี่ยทุกคน เดี๋ยวฝนตกน้ำไหม้เนาะ เฮ็ดตอนแบบนี้มันก็สิมีขี้เหงื่อลายถ้าใส่ใส่มันสิบ่ได้ เด็ดอะปลานะ
อืม อ่าฮะ โตนะ
เอ้า บ้าเลย
หมูมีปลาดุกนางคิดเอ้ย
น้ำน้อยเนาะปลาดุกลงนะ
แต่ปลาเค็ง เออดูเจอก็ไม่เจอ
โพด
งาม ประมากิตตี้กิตตี้
เลือกเลือกขี้เหงื่อนี่
ปลา รับสอบนั่นนี่ โอ้
ฝนตกเลยเนาะเจ้ามาไปซื้อ
มันมากัดมาอ่ะ
ลายนี่เป็นธง
นี่ปลาข้อแล้วจะปลาข้อแล้ว
เดี๋ยวตอนนั้นสิเลือกแต่ปลาคอนะเธอใส่กระ กระเป๋าปุ๋ยสิเลือกแต่ปลาเค็งแล้วก็
ปลาซอด
นั่นสิเป็นปลาขาว
เฮาอีแล้วบ่เนี่ยนะ
มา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 
ป่านะเฮาเลยเลยบางเนี่ย
เออมัดมือมัดคืนแล้วมันยามแล้ว นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วนี่เด้อเด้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  อ่า โอ้ยว่าตัวใหญ่อันนี้วิจัก โอ้
บ่ใหญ่กว่าหันอีเนาะมันแต่ว่า
กินนับ คนจะจำแกนอันนั้นผู้ใหญ่แต่กับมี แล้วก็ชอบมันก็โอเคเลย
ตอนนี้เฮากะ
แล้วปลามันไปแล้วนี่ เดี๋ยวเจอคนน่ะ บ่ปลามันข้อ นี่นี่ดองดองปลาสดสด
เฮาก็เลือกปลานะทุกคนเพราะมันขี้เหงื่อลาย
เออ ออกอืม
เนี่ยไว้แบบนี้นี่แบบนี้แหละ ย่อมเถอะเด้
มันกระป๋องเลยอืม
แต่ฝนตกปลาก็ลงต้อนเนาะเพราะว่าน้ำมันหลาย ในทุกคนเฮาเลือกขี้เหงื่อแล้วเฮาก็สิมายามอีกเนาะเพราะว่าปลามันกำลังขัง
ป่านั่นน่ะมันจุ่มน้ำในป่า
ก็ เฮาค่ะปลาปลาเค็งเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดปลาร้านะทุกคนนะคะ ปลาเค็งก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดกแล้วก็ปลาข่อเฮาก็สิไปฝังไว้กินเนาะกระปูเฮาก็สิไปเฮ็ดปลาร้า
ทำแล้วมาอยู่นอนเถิน
เฮ็ดกระปูก็บ่มีเนาะ
โอ้โห เยอะแล้ว โอ้ย โอ้ยนักเด้ เอ้ยเอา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  อืม
อ่าเห็นไหม
รีบ
เล็กกระปูมันกับมันเลยนะยามนี้ คิตตี้ ปลาคิตตี้เป็นปลาคอ ปลาคอน้อยนี่นี่นี่ ถ้ามันเข่ามาแล้วมันสิขึ้นบ่ได้เนาะต้องไหลไปเลย นี่กระปู นี่ปลาคอน้อย เล็กน้อย
อืม อืมน่าอร่อยนะ
จะเป็นกระสอบปุ๋ยแหละเม็ดซองเบิ่งได้กระสอบเม็ด อืม เอามาไปใช้ อืมเด้ ปลากระสีลายมา อืมเอี้ยนเอี้ยนเอี้ยนอีกแล้วอีกแล้ว
เป็นไง ปล่อยเอ็นนี่เห็ดบอลเลี้ยงเอ็น โอ้ เยอะ นะ ได้ได้โอ้โหโอ้โห
อะไร
เอา เอา โย ไหลไปหอดชื่อเอาเอาไปนั่นนะ เออไม่ยอมเฮาเลย
ไว้ขัดเบี้ยๆไปทีละนิด จะได้มันเท่ได้จับปลาไหลพี่น้อง เป็นแพ้ๆไว้แท้ๆนะ จับทันอยู่บ่
เอาไปแล้วตัวนึง เอา เอาปลาใหญ่ก็ไปแล้ว เอา
อ้าวผู้ผู้เฮาป้าแล้ว
เอา
เขาไหวก็ได้โอ้ย
ปล่อยเจ๊แต่นั่นแหละ
วันนี้เจอกับลุงโคน
เอามามามา เออเนี่ย
เออเรียบร้อยเพื่อจะจับได้เนาะจับบ่เป็น
มาป้านะ อยากไร
จับปลาบ่เก่งเนาะ ถ้าอยู่บกนี่ทำนี้ก็คือจับปลาอยู่น้ำยังไม่ทัน
ข่าวเขาเหรอ
ปลาหน่อยนะจับเลย
เอาไปใส่เลย
นี่เขาก็เลือกกำลังสิแรกเลยเนาะเดี๋ยวที่สองเอายาม มันจะปลาง่ายเนาะจะเอาแต่ปลาพอดีเนาะ
อืม
ปลามัดงามด้วยนี่เนาะ มีเลี้ยงอยู่นะปลา ลูกปลาขอพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้เห็ดปลาคอเสียนะทุกคนโทรศัพท์นี่จับบ่ทันหลุดมือไป หอยแบบนี้ได้เนาะ
โย่ น้อยก็เป็นลุ่มผม
แต่เขาดูน้องอยู่กับห้าเก็บเหมือนเขา
อืม อันนี้เขาก็โค้แล้วจังหน่อยนี่ก็ได้
งานโค้
แห้งนี่ก็ได้
หอยคุณงมนี่กันนะสามนาฬิกา
อืม นะ อ่า ผ่อนไป
นี่สิเป็นปลาคอใหญ่กับเอียนนะทุกคนเลยในนี่เขาสิ
โอเค มีปลาเนาะ
เล็ดเนาะ นี่เนาะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เขาก็
มัด ได้ออกทางพูดก็ได้
หามไปเนาะ
ตัวคนทางนี้ก็ได้
แล้วนั่นก็สิเป็นปลาอีกเนาะ
นี่ออกทางนี้ก็ได้นี่ย่างไปดำน้ำมันก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
นั่งไป นั่งไปตามน้ำบ่
เออ ไปทางนี้ก็ได้มีทางออกบ่แหละ
นี่แล้วก็ มีทางอ้อว่าทางนั้นนะ
เออมีนั่นนั่นพอนะทาง
โกโก้มาโกโก้สิมานะมาเนาะทุกคน อืม
ไปไป
เด้ได้หลายจนหามแล้วทุกคน
ฮะ
ได้เป็นกระสอบ
ป๋า ป๋าป๋าป๋าลงต้อลงลี่
นี่ก็สิให้สาวกิตตี้กับเอ้ยแก้วหามนะเพราะว่านี่สิเป็นคนจับกล้อง
ก็
ทุกคนคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายนะมีแต่นี่มารีวิวกันไปยามโตงอีกเนาะเพราะว่าเฮาออกมาปั่นข้าวเนาะแล้วก็ฝนตกแฮงเนาะเพราะว่าพายุเข้ามื้อทำอิฐแล้วก็นี่ก็บ่ได้อัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าฝนตกแฮงส่ำใดแล เฮาก็หลังจากที่ปั่นเฮาก็สิยามโตงทุกคนและนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หากไผมักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะทุกคนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สบายดี